ครับ สวัสดีครับ ก็ขอแนะนำเรื่องของการ เพิ่มตารางเรียนนะครับ ในการ เช็ครายชื่อของนักเรียนรายคาบนะครับสำหรับโปรแกรม eschool นะครับ วิธีการนะครับ คุณครูเข้าระบบ ของครูนะครับ ด้วย รหัสบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาในระบบของครู จากนั้นคุณครูเข้าไปที่เมนูนะครับ เช็ครายชื่อรายคาบนะครับ แล้วก็ จะเห็นว่านะครับของผมมีการเพิ่มคาบเรียน แล้วก็มีเพิ่มตารางเรียนเข้าไปแล้วนะครับคุณครูสามารถเข้าไปที่ตั้งค่าระบบนะครับ จากนั้นก็ ดูตารางเรียนนะครับ ตารางสอนนะครับ ว่า คาบที่หนึ่งคาบที่สองนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ในคาบที่สองนะครับ วันจันทร์ของผมนะครับ วิชา ออกแบบและเทคโนโลยีนะครับวสามศูนย์หนึ่งเก้าหกนะครับวก็ใส่เข้าไปตรงรหัสวิชานะครับ ออกแบบแล้วก็ใส่ชื่อวิชาเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกห้องที่สอนนะครับ ถ้าเป็นวิชาเพิ่มเติมติ๊กเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเป็นชุมนุมติ๊กชุมนุม นะครับ แล้วก็เลือกคาบที่สอนนะครับ ของผมก็เป็นคาบที่ คาบที่สาม คาบแรกผมติ๊กเป็นโฮมรูมนะครับ คาบที่สาม สังเกตนะครับ ถ้ามีสองคาบนะครับ ก็เลือกขีดอย่างนี้นะครับ คาบที่สาม แล้วก็วันที่สอนครับ เลือกวันจันทร์นะครับ พอเสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ หลังจากกดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองกลับไปคลิกที่เมนูเช็ครายชื่อนักเรียนนะครับ ก็จะเห็นตารางเรียนนะครับ เพิ่มเข้ามา เวลาเราจะเช็ครายชื่อรายคาบนะครับ คุณครูก็สามารถเข้าไปติ๊กที่คาบเรียนนั้นๆนะครับ รายชื่อของนักเรียนห้องนั้นก็จะปรากฏ ซึ่งผมได้เอารายชื่อนักเรียนที่อัปเดตล่าสุดเข้าไปใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปแนะนำการ ใช้โปรแกรม eschool ในการเช็คชื่อรายคาบ ของนักเรียนก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ